สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับ REATENING ฟังหนังสือดีๆ ได้ทุกที่แม้ไม่มีเวลาอ่าน วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องกลยุทธ์สร้างตัวตนบนโซเชียลมีเดียครับ ในยุคที่แบบคอนเทนต์มันเยอะมากทำยังไงให้เราเด่นออกมาได้ ซึ่งเราจะอ้างอิงแนวคิดจากคุณ Brendan Kane เป็นหลักเลยนะครับ คนที่เขียน 1 Million Followers กับ Hook Point นั่นแหละครับ
ค่ะ ซึ่งความท้าทายมาก ๆ เลยตอนนี้ก็คือเรื่องสมาธิของคนเราเนี่ยแหละค่ะ มันสั้นลงเรื่อย ๆ เวลาเราไถฟีดดูอะไรต่างๆ มีข้อมูลบอกว่าเฉลี่ยแล้ว เราใช้เวลาแค่ประมาณ 1.7 ถึง 3 วินาทีเองนะคะ กับแต่ละโพสต์
โอ้แค่นั้นเองเหรอครับ
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นการจะเกี่ยวหรือดึงความสนใจคนให้หยุดดูได้ในเวลาสั้น ๆ แค่นั้น มันเลยกลายเป็นเรื่องที่แบบสำคัญสุด ๆ ไปเลย
น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาดูกันเลยดีกว่าว่า แนวคิดของคุณเคนเนี่ยเป็นยังไง ที่มาที่ไปของเขา แล้วก็ไอ้คำว่า hook point เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ รวมถึงเรื่องการเลือก format การนำเสนอเนื้อหาด้วย เห็นว่ามีวิธีคิดที่ไม่เหมือนใครเลย แล้วก็การวัดผลด้วยครับ
ได้เลยค่ะ คือจริง ๆ คุณเคนเนี่ยเขาเริ่มจากความสนใจในวงการหนังก่อนนะคะ แต่เขารู้สึกว่าโรงเรียนสอนทำหนังมันไม่ได้เน้นเรื่องธุรกิจเท่าไหร่ เขาก็เลยหันมาสนใจโลกดิจิทัลแทนตั้งแต่ยุคแรก ๆ เลย พวก Friendster MySpace อะไรแบบนั้นนะคะ
อ๋อ ครับครับ
แล้วก็เคยทำงานกับศิลปินดัง ๆ อย่าง Taylor Swift ด้วยนะคะ คือช่วยเปลี่ยนคนติดตามบนโซเชียลมีเดียให้กลายเป็นแฟนคลับจริง ๆ ที่เหนียวแน่น แล้วก็สร้างรายได้ได้ด้วย
เห็นว่ามีประสบการณ์ตรงกับการทำโฆษณาด้วยใช่ไหมครับ เหมือนเคยบริหารงบเยอะมากๆเลย
ใช่ค่ะ แล้วตรงนั้นแหละค่ะที่ทำให้เขาเห็นปัญหาใหญ่เลย คือหลาย ๆ บริษัทเนี่ยแค่เอาโฆษณาแบบเดิมๆอะค่ะ แบบโฆษณาทีวี แล้วก็มายัดลงในโซเชียลเลย ซึ่งมันผิดที่ผิดทางมากๆ
อืม ครับ
พอเขาไปถามว่า เอ้าแล้วใช้อะไรตัดสินใจสร้างงานพวกนี้ออกมาคำตอบที่ได้กลับมามันไม่ชัดเจนเลย ทั้งๆที่ลงทุนไปตั้งเยอะ
นั่นก็เลยเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เขาเริ่มคิดโมเดลของตัวเองขึ้นมา ใช่ไหมครับ เพื่อจะทำความเข้าใจว่าจริง ๆ แล้วอะไรที่ทำให้คอนเทนต์มัน work หรือไม่ work บนแพลตฟอร์มพวกนี้ โดยเน้นไปที่โครงสร้างรูปแบบมากกว่าจะดูแค่เนื้อหาข้างใน
ถูกต้องเลยค่ะ เขาเน้นมาก ๆ ว่าเนื้อหาดีอย่างเดียวเนี่ยมันไม่พอแล้ว มันต้องมี hook point ที่ทรงพลังมาก ๆ ด้วย
Hook Point
ใช่ค่ะ มันคือหมัดเด็ด หมัดฮุก ที่ต้องดึงความสนใจให้ได้ใน 3 วินาทีแรกให้ได้ อาจจะเป็นประโยคเด็ด ๆ ภาพที่มันสะดุดตามาก ๆ หรือวิธีเล่าเรื่องที่ไม่เหมือนใคร คือเหมือนเป็นคำสัญญาที่เราให้คนดูว่า ถ้าดูต่อนะ จะได้อะไรที่มันคุ้มค่ากลับไป
เข้าใจครับ พอเรามี Hook Point ดึงคนเข้ามาได้แล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วจะใช้ format หรือรูปแบบนำเสนอแบบไหนดี ที่จะทำให้เนื้อหามันได้ผลอย่างต่อเนื่องล่ะครับ เคนเขามองเรื่องนี้ยังไง เห็นว่ามีวิเคราะห์แบบ Gold Silver Bronze ด้วย อันนี้น่าสนใจครับ
ใช่ค่ะ เรื่องนี้น่าสนใจมาก เขาเชื่อว่าความสำเร็จมันไม่ใช่เรื่องฟลุกนะคะ แต่มันมาจากการเลือกแล้วก็พัฒนา format ที่ใช่อย่างเป็นระบบเลย เขากับทีมเนี่ยไปวิเคราะห์ format ที่คนใช้กันทั่วไปเยอะมาก ประมาณ 200 แบบเลยค่ะ
โห 200 แบบ
ค่ะ อย่างเช่น format สัมภาษณ์คนเดินถนน หรือแบบตัวละครสองคนคุยกันอะไรทำนองนี้ แล้วเขาก็ใช้หลัก Gold Silver Bronze ที่ว่าเนี่ยแหละค่ะ คือเอาคอนเทนต์ที่ใช้ format เดียวกันเนี่ยมาเทียบกันเลย อันที่ปังมากๆ Gold อันที่ปังกลางๆ Silver แล้วก็อันที่แป๊ก Bronze
เทียบเพื่ออะไรครับ
เพื่อหาว่าอะไรคือปัจจัยที่ทำให้มันต่างกัน อะไรคือตัวขับเคลื่อนความสำเร็จ หรือที่เขาเรียกว่า performance drivers นะคะ
Performance Driver ตัวขับเคลื่อนความสำเร็จ พอจะขยายความได้ไหมครับ มันคืออะไรกันแน่
มันคือองค์ประกอบเชิงบริบท context ค่ะ ที่มันห่อหุ้มเนื้อหาหลักของเราอยู่ เช่น จังหวะความเร็วในการเล่าเรื่อง น้ำเสียงที่ใช้ หรือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นใน 3 วินาทีแรกนั่นแหละค่ะสำคัญมาก หรือแม้แต่พวกคำบรรยายใต้ภาพ ภาพเปิดคลิป หรือ reaction ของคนในคลิปเองก็มีผลนะคะ
อ๋อ
เคนเขาพบว่าสิ่งที่ทำให้คอนเทนต์ระดับ Gold มันต่างจาก Bronze เนี่ย ส่วนใหญ่มันเป็นเรื่องของบริบทพวกนี้แหละค่ะ ไม่ใช่แค่ตัวเนื้อหาหลักอย่างเดียว
แสดงว่าการที่เราแค่เห็น format ไหนมันไวรัลแล้วรีบทำตามเลย โดยที่เราไม่ได้เข้าใจองค์ประกอบเชิงบริบท หรือ performance drivers พวกนี้ก็มีโอกาสแป๊กสูงมาก เหมือนที่หลายคนทำตามๆกันไป แต่ก็ไม่สำเร็จเพราะว่าขาดความเข้าใจในรายละเอียดเล็ก ๆ น้อยๆ พวกนี้ไป
ใช่เลยค่ะ ใช่เลย เคนเลยแนะนำว่าให้เลือกโฟกัสแค่ format เดียวไปเลย พัฒนามันให้เข้าใจแบบถ่องแท้จริง ๆ ก่อน แล้วค่อยขยายไปทำอย่างอื่น คือการพยายามทำหลาย ๆ อย่างพร้อมกัน หรือแบบวิ่งไล่ตามเทรนด์ที่มันเปลี่ยนเร็วมาก ๆ ตลอดเวลา จะทำให้เราได้เรียนรู้อะไรลึกซึ้งจริง ๆ เลยค่ะ
เข้าใจเลยครับ แล้วเรื่องการวัดผลล่ะครับ เคนมองต่างจากแค่การนับยอดวิว ยอดไลค์ทั่ว ๆ ไปไหมครับ
เขามองต่างอยู่นะคะ คือเขามองว่าคอนเทนต์แบบที่ไม่เสียเงินโปรโมทหรือ Organic Content เนี่ย เป้าหมายหลักๆ เลยคือสร้างการรับรู้ความชอบแล้วก็ความไว้ใจ หรือ know like trust
รู้จักชอบเชื่อใจ
ใช่ค่ะ ยังไม่ใช่การขายของทันที ยอดวิวสูงๆ เนี่ย ถึงแม้ว่าจะมีกลุ่มเป้าหมายจริง ๆ ของเราปนอยู่ไม่เยอะมาก แต่มันก็ยังถือว่าช่วยสร้างฐานผู้ชมขนาดใหญ่ได้นะคะ ซึ่งเอาไปใช้ทำอย่างอื่นต่อได้ เช่นทำโฆษณาตามติดหรือ retargeting หรือใช้สร้างความน่าเชื่อถือก็ได้ ซึ่งสุดท้ายแล้วมันก็จะนำไปสู่ยอดขายอยู่ดี
แล้วพวก call to action ล่ะครับ ควรใส่ตอนไหน
เขาแนะนำว่าควรจะใส่ก็ต่อเมื่อ format นั้นน่ะมันพิสูจน์ตัวเองแล้วว่า work จริง ๆ ค่ะ ถึงค่อยใส่เข้าไป
ฟังดูแล้วการจะสร้างตัวตนหรือสร้างคอนเทนต์ให้มันประสบความสำเร็จในโลกออนไลน์ตามแนวทางของเคนนี่มัน มันซับซ้อนเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องทำเนื้อหาดีๆ ออกมาแล้วจบ แต่ต้องเข้าใจธรรมชาติของความสนใจของคนเรา ที่มันมีจำกัด ต้องสร้าง hook point ให้มันคมจริง ๆ ต้องเลือกแล้วก็พัฒนา format อย่างมีหลักการ มีระบบ แถมยังต้องให้ความสำคัญกับบริบทพอๆกับเนื้อหาเลย แล้วก็ต้องทดสอบปรับปรุงอยู่ตลอดเวลาด้วย
ใช่เลยค่ะ มันเป็นเรื่องของการวางแผน การวิเคราะห์ แล้วก็การปรับแต่งอย่างละเอียดจริง ๆ เพื่อดึงดูดความสนใจ แล้วก็สร้างโอกาสให้มันไวรัล ซึ่งจากแนวทางของเคนที่เน้นโครงสร้างการวิเคราะห์มาก ๆ แบบเนี้ยมันก็มีคำถามที่น่าสนใจทิ้งท้ายให้เราคิดต่อเหมือนกันนะคะ ว่าในโลกที่ทุกอย่างมันดูเหมือนจะถูกปรับแต่งมาอย่างดีแล้วเนี่ย พื้นที่สำหรับความเป็นธรรมชาติ หรือความเรียวที่แบบไม่ได้ผ่านการปรุงแต่งอะไรมากมาย มันจะยังคงมีบทบาทสำคัญในการสื่อสารยุคดิจิทัลได้มากน้อยแค่ไหนกันนะ
เป็นคำถามที่น่าคิดมากครับ ชอบเล่มนี้ไหมครับ หรือถ้าอยากฟังเล่มไหนแนะนำผ่านช่องคอมเมนต์ได้เลย แล้วอย่าลืมกดแชร์ กดติดตามเพื่อไม่พลาดหนังสือดีๆ ใน EP หน้า